โห ใหญ่มากเลย ใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆ นี่อีก นั่นอีก สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายๆวันพฤหัสนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม คลิปแรกของเห็ดฤดูใบไม้ผลินะคะ มาแล้วนะ ใหญ่มากเลย นี่ โอ้โห เด็ดไปก่อนนะ เพราะว่าฝนมาแล้ว เราต้องทำเวลาค่ะ แข่งกับฝนนะ มาช้าไปนะเนี่ย เห็นไหม เขาแก่แล้วอะ ดูดิ ยังได้อยู่ไหม ไม่โอละ อันนี้ก็แก่แล้ว เห็นไหม แล้วก็มีรอยกินอีกต่างหาก แต่สองดอกนี้ได้อยู่นะ นี่ โอ้โห แฝดค่ะแฝด เหมือนกับเขาจะเริ่มแห้งนะ เหมือนเริ่มแห้งค่ะ ดอกนี้ล่ะ ก็เริ่มแห้งแต่ไม่เป็นไร เก็บได้ค่ะ โอ้โห ดูตรงนี้ดิ นี่ โอ้ยนี่ โอ้โห วายเต็มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกค่ะ โอ้ยเสียดาย มาช้าไป กับไทยสามอาทิตย์นะคะ กลับมาเห็ดแห้งโล <laughs> โดนฝนไล่ค่ะทุกคน กลับมาละ เดี๋ยวจะนับดูนะ ว่าได้กี่ดอก หลายดอกอยู่นะ กี่ดอกเนี่ย สอง สี่ หก เจ็ดดอกค่ะ ในส่วนของวิธีการทำกิน เดี๋ยวเราก็จะเอาเห็ดไปล้างให้สะอาด แล้วก็ผ่าครึ่ง แล้วก็เอาไป ต้มน้ำทิ้งหนึ่งรอบนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาประกอบอาหาร หรือจะจิ้มน้ำพริกกินก็ได้ค่ะ